ทำไมข้างหลังมันอึดอัดจังวะเร็ว
ไม่หยัง
ทำไมไม่ไปนั่งหน้า
อืม
อืม
เดี๋ยวยงมา
กินอะไรอ่ะ
น้ำปั้นสับปะรด
อืมแต่ว่ารถทำไมมีกลิ่นนะเร็ว
อาจจะมีกินในจักหน่อย
เฮ้ยชอบอ่ะครัวชอบขี้อืม
อืม
ทำไมมันอึดอัดจังวะทำไมไม่เอาสายจูงออกมาหน่อย
อืม
เราจะไปไหนกันเนี่ย
เออลืม
มีแต่บักจอย
อันนี้เรารออะไรกันเหรอ
รอยายยงไปซื้อของ
ลงยงไหนบัส
ยงยงไง
อ๋อลืม
ยงคนเกอร์ ยงคนโกน
ยงคนโก้ใช่ไหมแล้วทำไม
อ๋อไม่ใช่
ทำไมขั้วได้มาตัวเดียวอ่ะ
พิเศษเนาะ
พิเศษเหรอ
ใช่
พิเศษหรือซอสกัน
ๆ น่าจะซอสมากกว่า น่าจะซอส
เออวันนี้เราจะไปไหนกันอ่ะ
ไปวัด
ไปทำไมวัดอ่ะ ไม่ไป
บอกมึงขี่ดื้อเนาะมึงไปอยู่วัด
เออไม่ไปวัด บ้าเหรอ
ไปอยู่วัดขอมือ
ไม่ไป
ไปอยู่วัดขอมือเร็ว
บ้าบอบาสไม่เอาอย่างนี้สิโอ้ยายเลี้ยงมาหมดตั้งเยอะเอามาปล่อยวัดนี่โอ้โหเจ๊งเป็นเสียงเลยนะบาส
มาขอมือเร็ว ไปวัดขอมือ
ไม่เอาไม่ไป
ขอมือก่อน
บาสพูดเป็นเล่นพูดไปเรื่อยอ่ะ
มาขอมือก่อน
ไม่เอาไม่ไป
ไปอยู่วัด ไปอยู่ในเบ้าไหม
มึงนั่นแหละไปอยู่บาสอืมแหมโอ้โหขอโทษนะคะ ทุกคนจริงๆหนูไม่ได้เป็นคนหยาบคายขนาดนั้น อ่า หนูก็แค่แบบมันหลุยค่ะ มันหลุย
มันเลย
หลุยค่ะว่ามันหิวน้ำจังเลยพากันเอาน้ำมาไหมเนี่ย ขอเลียถ้วยหน่อยได้ไหมเลียแบบเลียอันที่มันเย็นๆข้างๆอ่ะบาส
เนี่ยเอาลอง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 เรียบ
อ่าอันเย็นๆเออเออนี่แหละใช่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 แล้วเออเออมีแหงอ่ะเฮ้ย
เน็ตบ่มีแหม่สัว
ไม่ได้ยงคนโก้มาเหรอ
จ่ายเงินบ่ได้เน็ตบ่มีจ่ายเงินบ่ได้
จ่ายเงินบ่ได้แหม่
ย่า
จ่ายเงินบ่ได้หยัง
จ่ายเงินค่ะซื้อของบ่ได้ร้อยสองร้อยกว่าเอามา
ไปซื้อของ
นี่ทุกคนค่ะอย่าไปเชื่อยายยายเป็นมิจฉาชีพค่ะอย่าไปซื้อของเขาแล้วแกล้งไม่มีตังค์ทำเป็นเน็ตไม่ดี
ยืมโทรศัพท์ ข้างหน้ามันบ่ได้นะ
อืม ว่าอยู่ทำไมไปนาน
เอิ้นบ่มีผู้ใดสนใจเนาะ
โอ้เขากำลังคุยกันอยู่ค่ะยายยายอย่าเสียงดังได้ไหม
เขาจะไปวัด
เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวสูกูน่ะอายเพิ่น
เออ ไออะไรอ่ะ
เขาสิว่ากูมีเงินจ่ายน่ะ
เอาจ่ายเงิน
ยายยายยายหันมาคุยกับหนูหน่อยยาย
บ่เอาใช่ล่ะ
นายยายอยู่ตรงไหนวะยายอยู่ไหน
ยายอยู่นี่ลูกยายไม่มีตังค์จ่าย
นี่ยายหันมามองทางนี้หน่อย นี่จะเปิดกระจกทางนู้นก็ได้หนูตาทำทำดอก
ว้าย
ยาย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะยาย
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปจ่ายตังค์
ยายยังไม่จ่ายตังค์เขาใช่ไหม
เป็นยังไงล่ะอ้วนนี่บอก
นี่ยายทำตัวอย่างนี้ขั้วอายนะเนี่ย
รหัสอ่ะ
รหัสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดพูดไปเรื่อยจังวะกูเนี่ย
อ้วนละ
เอาละเลี้ยวเฮ้ยบปิดเสียง แฮ่เอ้ย
อะ
เฮ้ยเลี้ยวเต่าตายเลี้ยว
ไปกินขี่มาที
เลี้ยวเต่าตายอ่ะโอ้เต่าตาย
แปลว่าคุยแปลว่าคุยจริงแสดงว่าจริง
โอ้แมน โอ้เต่าตายอ่ะ
คุยจริงคุยจริง
จะเรียนกันแบบนี้จะเรียนกันฮอดชีวิตเลยที
ตลกเขาไม่เล่นกันถึงตายนะครัว
เออ
เราเล่นนะคะทุกคนจริงๆอ่ะขั้วรักหลิวจะตายมันไม่ตายหรอกเราเล่นเราเล่น